แปดสิบกว่าอยู่
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นจงอ่างครั่งสอดแจงค่ะ
ค่ะไปหาบักบักฮวงไม่เป็นตำกันเด้อค่ะ
อันขออนุญาตทายในเด้อค่ะได้บ่น้อค่ะ
ได้ค่ะ
อันบ่ฟ้องตัวค่ะ
หน้าแบบนี้ไม่มีคำพิษด้วยค่ะ
<laughs> ป๊าดเนาะ โอ้ยมันอิหยังนี่ค่ะ
เอา
พากันได้กินหยังนี่ เอา ย่างหมูอิหยังคือเป็นจั่งซั้น
หมูท่านถูกค่ะ
โอ้
บ่
กินรองท้องค่ะ กินรองคืนไปก่อน
อ๋อ กินรองท้องไปซะก่อน
ก็สิว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังอยากถามหยังก็ถามเอาโฟกโฟกเนาะ
โอ้ย เอามันอิหยังค่ะ คือเป็นฟาดงวงฟาดงาแท้ค่ะ
ฟาดง้องฟาดงานยังไงคนเขาว่าซื้อตัว
ฮะ
ช้างหิวอ้อยก็เลยฟาดงวงฟาด
คือฟาดงวงฟาดงาแท้บ่มีผู้มาบวงสรวงบ่
สู้กินข้าวสิไม่ได้กินข้าวดีแล้วเนี่ย
นั่น
อืมแถวสิเฮียเบิดแล้ว
โอ้ย นางงามเฮ็ดอิหยังน้อค่ะ
อ่าย่างหมูค่ะ
ป๊าดโธ่วโรกาสหยังนี่
ก็
อยากเกิดอยากกิน
ความความรู้สึกแบบว่าเงินในกระเป๋ามันแบบว่าฟูเนาะ
โอ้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 ยว่ากันเอาท่านเศรษฐีท่านเศรษฐี
ที่บ้านมีฐานะนะคะ
เอิ้นดีๆเอิ้นดีๆ
ท่านเศรษฐ
รวยีกระดอกกระเดียไปฝากธนาคารใดเขาเจ้าก็จมว่าสั่นมีแต่เงินกู
ท่านเศรษฐี ป๊าดท่านเศรษฐีย่างท่านเศรษฐีย่างหมู
เมื่อนั้นก็เบิก
บิดามารดารวย
เมื่อนั้นกูก็เบิกเงินมาตั้งสองล้านแต่ว่าขอเป็นเหรียญบาทให้เบิดไปเกียร์เป็ด
โอ้โอ้ ท่านเศรษฐีเจ้าค่ะท่านเศรษฐีผู้มีอำนาจเจ้าค่ะ บ่ฟ้องตัวเจ้าค่ะคันทายจั่งซี้
ไม่ฟ้องค่ะอันนี้ให้ถ่ายได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อขอบคุณนะเจ้าค่ะป๊าดเบิ่งแหน่
ค่ะ
เฮ็ดสู่หมู่อยากหมู่กิน
เป็นดาราสาธารณะค่ะ
โอ้ยสูสูสูไม่ไม่ไม่
โอ้ย
ไม่อะไร
ไม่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 
ไม่อะไร
ไม่แล้ว
เออ อันนี้เหรอไม่
ใส่ตุ้ง
ป๊าดเป็นตาแซ่บแต่หอมห่วย
ตอนกูเขียนว่าหั่นเลยตุ้ง
จะถามนะทำไมภายหนังกู
นึกว่า
อย่าเหอย่าแหมหลายมันสิอันนั้นมันบ่มันบ่
บ่อันนี้มันเป็นหัวใจมันเด็ก
บ่เออมันไม่มันไม่มีเดียมแร ต้องเอาแบบว่า
มึงจะเรียก
เห็นหน้า
เขาเรียกว่าอะไรนะ
บ่แม่นคนฝรั่ง
เออ
ที่มากินยังไงมีเดียมแร
เออมันต้องแบบว่าอะไรนะอันอันสุกๆดิบๆเนี่ยแหมมันจะได้แบบว่า
จุบอก
หวานๆ เออจุๆชื่นๆป๊าดเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย
อ่านี้สุกแล้ว
บรรยากาศค่ะ
แม่เอาล่อมซุ่มให้หน่อย
ฝนก็บ่ลืมบึ้มบั้มฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำอยู่
อู้ยหึมห่ำซื่อ
สิสิทิ่มช่วงเลยเด้เนาะบัดนี้เนาะ
ๆอือ พุละบัดเนี่ย ตีหนึ่งจังตก
ตกให้พอวันนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องตกเดินเก็บของมันลำบาก มันเฉะนะ
แน่พี่น้องเอ้ยสะออนแต่ผู้ย่างหมูนี่ล่ะ
มันเฉอะแฉะบอก
เออสะออนแต่ผู้ย่างหมูนี่ล่ะ เลาใส่ตะเบงม่านอย่างดิบดีว่าแม่นมาจากหนังจักรๆวงศ์ๆหยังซั้น
ตะเบงม่านยังไงอย่าเว้าผิด มันเป็นเสื้อแขนยาวฉันใส่ไม่ได้ฉันเลยสานหลัง
เราไม่ไปไหน
โอ้ <laughs> แนวใดอีก
เอาตอนแรกก็บ่ใส่เสื้อเนาะมาย่างหมูนั่นนี่ก็เลย
เราไม่รู้ไปตื่นแต่เช้าวันนี้วันนี้อยู่เลยเนาะ
โอ
เห็นแบบว่ากล้องห้ลายกว่าภาพบ่ดีมันหลุดออกไป
ฟีลคุณท้าวบ่
สามคนวันนี้แม็กอยู่
เออคุณเท้า
อ๋อ
คุณเท้าแล้วก็บ่ต้องใส่รองเท้าอย่างนี้
ก็ต้อง
บ่แม่นเอามาจากหนังจักรๆวงศ์ๆเนาะ
กูเป็น คนหนึ่งแล้วก็แม็ก
บ่ค่ะ
พู้นน่ะรองเท้าก็บ่ใส่เลยสิเป็น
สามคน
คุณท้าว
คุณเท้าของจริง
ก็เจอกับพี่แบงค์พี่ให้ก็ได้
เลยสิเป็นอั่นตีนน้ำหึม
ไปเจอกันพี่เลย
คุณเท้าของจริงต้องบ่ใส่รองเท้า
ถ้าคนเดียวก็สามร้อยถ้าสองคนก็แบ่งคนละร้อยห้าสิบ
อันนั้นคุณแม่ทองค่ะ คุณแม่ทองได้อิหยังมานั่นค่ะ
รักบักฮุงเฮียนเมียบุ๋ม
ไปลากบักฮุงเพิ่น
โอ้
บักฮุงน้อยกว่ามันบักม่วง
เอามันพอดีตำส่ำนั้นน่ะ
แต่ว่าน้ำหาที่อะไรไม่เป็นที่ไหนถ้าไม่ได้หาอะไร
เฮิมบ่น่ะแม่
บ่บ่เฮิม
มันก็รอดูคิวตัวคิวด้วยว่าเสียบแบบไหน
อันใดมีดเฮาบัดนี้คือบ่มีมีดอันนั้นบัดมีดฟันบักฮุงใส่จุงอ่างมีบ่ ยืมแน่
เอามีดอยู่ไสซั้นนาดมีดอยู่ไสซั้น
มีดฟันบักฮุงเห็นไหม
อุ้มฉันเอากินเงาะพี่ไปไหน
มีดสองคมอยู่หน้าห้องบ่
ของเจ้าเนาะ
ไปเอาไม้เขาหน่อยได้ไหม
ไปเอามาแม่บ่มีมีดฝาน
พี่เอาพี่
เอาสูกินมีดเข้าไปพร้อมสิ
มะละกอ
ผู้ใดเอาไปฝานอิหยังมามื้อนั้น
เฮ้ยฉันเอามาปอกเงาะวันเนี้ย
เออ
อู้แต่งอกก็ได้ปอกมีด
อยู่หน้าห้องแหม อันมีดสองคมเสียศูนย์ มื้อสองคนเสียศูนย์เราปาดม่วงอยู่มื้อนั้นแหม
อันก็อยู่นั่นละหรือผู้ใดเอาไปใส่แล้ว
จักแหล้ว
กินเด้อ
ก็อยู่หมองเก่ามันพุ่นละ
นี่เอาน้ำจิ้มมาเร็ว
ความอบอุ่นค่ะพี่น้องบรรยากาศ
คนไหนไปไปซ้อมเต้นก็กินก่อน
หน้าบ้านค่ะ พู้นน่ะเบิ่งแหน่
ไปให้ซ้อมเต้นกินก่อน
ป๊าดมุมนี้แหม อบอุ่นคักพี่น้อง
กินอันนั้นไปก่อนห้องทองเดี๋ยวอยู่นี่กันซุกแล้วจะกินทา
อืม
เออ
เสร็จแล้วก็มาเข้าไปกิน
เลียกันเลี้ยวเลียกันแล้วไปกันมา
บ่แม่นหอนบ่เรียกกับมีใครอยู่ห้องอยู่
นะ
อบอุ่นอั่วรั่วคัก
ใครอยู่ใส่
อยู่ห้อง
บ้าเดี๋ยวมึงจะมากินไข่กูยังไงกูทำฟ้าแต่มันเกิดเป็นโต
โอ้ย พี่ก็ว่าข้างกับย่า
สะออนบ่พี่น้อง
กูสิเลี้ยงไก่อยู่ในห้องนอน
พู้นแหม มีดอยู่พู้นแหม มีดสองคมอยู่หน้าห้องพู้นแหม
เออฉันเอามาสองคมแหม
มึงมีด
ติ
หวานเนี่ย
เออ มีดสองคมเสียศูนย์บ่ได้เอา อั่น นำมาตีล็อก
มาแล้วใส่อยู่ไหมหาช้าไม่หลับ
อมพระบิดา
บ่ได้ซื้อใหม่
มะนาวอยู่ใส่
อันอยู่ใส่ปูแนวอันแนวใส่ถ้วยใส่ชามอยู่ที่ใดบัดเนี่ย
มะนาวนางโฟม
แม่เป็นคนเบิ่งเจ้าหนีเบิดละติ
ว่าจาก
กลับมา
เบิ่งแหน่พี่น้อง
กลับมา
ย่างบ่
อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้องกดแชร์ค้ลิปให้สาวจงอางแหน่เด้อค่ะ
โอ ยใครอยู่ อายุเก้าสิบพุ่น
กดติดตามกดไลก์กดแชร์
คือหลายกว่าเก่าแท้
ยังว่าโอ้ยฟานประกอบกันได้พี่น้อง
ให้สาวจงอางแหน่เด้อค่ะ นะคะ
ฟานประกอบกันได้จ้า
แชร์ได้ค่ะ กดไลก์ได้กดแชร์ได้ค่ะพี่น้อง
กดบล็อกเกือบได้นะ
นะคะ
กดบล็อกได้บ่
อันแล้วแต่จะพิจารณาค่ะ
เพราะว่าหนูก็ดีที่สุดแล้วบ่
นะคะ
โอ้ยมีดเพิ่นก็ได้ มึงนี่
หนูทำดีที่สุดแล้ว กินปุ๊บกระป๋อง
อู้สิซื้อสิซื้อมาไว้คักๆอยู่ดอกว่าคิดว่า
ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
สิซื้อมาไว้ของคักๆก็มีสองคน
ถ่ายความอบอุ่นมาให้พี่น้องเบิ่ง เอาขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เอาขอบคุณซุผู้ซุคนเด้อค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ รักนะเด็กงู